หาเงินแบบไหนจึงจะรวยในปี สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับ ก่อนที่ผมจะไปบอกนะครับว่าจะทำแบบไหนถึงจะรวยในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็ฝากสองเล่มนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าสองเล่มนี้ก็จะเขาเรียกว่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยทำให้คุณหาเงินง่ายขึ้นนะครับในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ เล่มนี้เกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับ ก็ถ้าใครอยากขายของออนไลน์ เริ่มต้นด้วยเล่มนี้ได้ ที่จริงจบทุกปัญหานะ ตั้งแต่ ขั้นตอนการขายของออนไลน์นะครับ หาของมาขายนะฮะ ขายที่ไหนได้บ้าง แล้วทำไงให้ทุกๆที่ขายดีนะครับ เล่มนี้ไม่ใช่เฉพาะแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะ มีทั้งหมดฮะ Lazada Shopee TikTok Facebook YouTube Instagram Twitter นะครับ พวกนี้ ส่วนนั้นเนี่ยก็คือการสร้างตัวตนนะครับ บางคนบอกว่าอยากสร้างตัวตนแล้วไปปักตะกร้าใน TikTok หรือว่าอยากสร้างตัวตนเพื่อพัฒนาธุรกิจของตัวเองนะครับ ต้องดังได้ง่ายๆนะครับ หนังสือเล่มนี้เนื้อหาจะอัดแน่นนะครับ ดูเหมือนเล่มเล็กนะ แต่อัดแน่นนะครับ สองเล่มนี้ช่วยได้แน่นอนนะครับ ถ้าสนใจ แอดไลน์ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้านะครับ ไปสอบถามได้ครับ อ่า โอเค นะฮะ ผมจะบอกงี้ดีกว่าว่าปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นปีที่เป็นวิกฤตของจริงนะฮะ เพราะว่าตอนวิกฤตโควิดเนี่ย โควิด สิบเก้า นะครับ มันเป็นวิกฤตโรคระบาดนะครับ ซึ่งวิกฤตโรคระบาดเนี่ย คนที่ได้รับผลกระทบนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับธุรกิจ หรือว่าคนที่เกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นออฟไลน์นะครับ เช่นธุรกิจที่ขายของในห้างนะครับ ธุรกิจที่เปิดร้านตามตึกแถว อะไรพวกเนี้ยที่ที่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตในการขายของนะครับ แล้วไม่ปรับตัวด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้ปรับตัวนะครับ ก็จะกระทบนะฮะ ช่วงโควิด แต่ว่าถ้าเกิดใครทำออนไลน์ รวมถึงคนที่ทำออฟไลน์อยู่ แต่ว่าปรับตัวทันตอนโควิดเนี่ย แล้วก็กลับมาทำออนไลน์เนี่ย ก็ยังรอดกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมยังไม่อยากจะเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจนะฮะ เพราะว่าคนปรับตัวทันก็ยังอยู่รอดไง แต่คราวเนี้ยนะครับ วิกฤตเศรษฐกิจของจริงเนี่ย สองห้าหกเจ็ด เลย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าหลังจากที่โควิดนั่นแหละ มันก็เกี่ยวนะ ตอนนั้นโควิดเรายังมียังพอมีเงินกันอยู่นะครับ ยังพอมีเงินกันอยู่ แต่ว่า เอ่อ มันจะมีบางธุรกิจที่ที่มีปัญหาไง มันก็เริ่มกระทบ รวมทั้งการท่องเที่ยว การส่งออกพวกนี้กระทบหมด มันเริ่มนะครับ เขาเรียกว่าน้ำซึมบ่อทรายนะฮะ หลังจากนั้นมาปี สอง ปี สาม ปีเนี่ย เงิน ในระบบเศรษฐกิจนะครับเอาของไทยก็ได้นะก็มีปัญหาที่จริงเป็นทั่วโลกนะบอกจริง ที่จริงเป็นทั่วโลกตอนนี้ผมอยู่ที่จีนจีนก็มีปัญหานะฮะจีนก็มีปัญหาก็หนักพอสมควรนะครับผมก็เชื่อว่าทุกประเทศก็มีปัญหาแหละเพราะโควิดนะแล้วมันค่อยๆมีปัญหาตามมาอ่ะทีเนี้ยโอเคไม่ไม่พูดยาวละนะแต่ผมอยากจะเตือนไว้ว่า เอ่อใครที่ยังรายได้ยังไปได้อยู่เนี่ยระวังว่ามันจะมามาแบบว่ากระทบกับคุณโดย ไม่ทันตั้งตัวนะครับดังนั้นสิ่งที่ผม สมมตินะตามตามตามเนื้อหาในคลิปนี้ก็คือรวยในปีสองห้าหกเจ็ดใช่ไหมดังนั้นความรวยเนี่ยต้องต้องมีก่อนฮะก็คือมีจำนวนเงินที่คุณต้องการก่อนถูกไหมจำนวนเงินหรือรายได้ที่คุณแบบต้องการอ่ะคุณมีคุณมีอะไรคิดในใจเลยเท่าไหร่ก็ก็ก็ใส่ไปนะครับคิดในใจไว้เลยแต่ผมแนะนำว่า เอ่ออย่าอย่าประมาณว่าแบบ รวยก้าวกระโดดนะเพราะว่ามันอาจจะทำได้ค่อนข้างยาก นะมันมันจะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละนะครับที่ที่แบบว่า <laughs> ยังไงโชคดีหรือว่ามาเจอจังหวะโอกาสที่ที่มันสามารถรวยได้ในรวยได้เร็วๆในช่วงนี้นะฮะมันจะมีไม่กี่คนเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นผมพูดแบบว่าเอาที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ เอ่อคุณพยายามเอาพูดง่ายๆเอาแค่แบบว่าอยู่รอดและเหลือกินเหลือใช้นิดนึงนะก็รวยนิดๆเนี่ยเอ่ออันนี้ยังพอพอมีโอกาสเป็นไปได้นะครับจำนวนเงินน่ะคุณตั้งไว้ก่อนนะคุณเขียนในกระดาษก็ได้นะครับเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยคุณมีจำนวนเงินปุ๊บนะฮะเขาบอกว่าให้โฟกัสสิ่งที่ทำหนึ่งสิ่งก็พอนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนคือคือคุณโฟกัสสิ่งเดียวแล้วทำให้มันดีที่สุดใช่ไหมฮะทำให้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็จะมีอีกอย่างก็คือหารายได้หลายทางสองเขาเรียกว่า สองคอนเซปต์หรือว่าสองแนวคิดเนี่ยมันจะตีกันอยู่ตลอดเลย นะครับซึ่ง ที่จริงแล้วเนี่ยผมอยากบอกเลยนะในยามที่ นะครับเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจดีอ่ะคือ คนมีเงินจ่ายอ่ะนะคุณดันดันในสิ่งที่คุณทำให้มันดีที่สุดได้ไงถูกไหม คือทำขยายขยายขยายเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ขยายคนก็ซื้อขยายคนก็ซื้ออย่างเงี้ย อ่าขยายมากคนก็ซื้อมากยอดคุณก็โตนะคุณไปทำหลายอย่างมันก็จะแบบว่าสเปะสปะไม่มีสมาธิไม่ คือทำอะไรไม่ดีสักอย่างนะมันก็คือประเภทหารายได้หลายทางคือทำอะไรไม่ดีสักอย่างไงแต่ คุณรู้ไหมว่าถ้า เศรษฐกิจไม่ดีนะฮะ หารายได้หลายทางอ่ะจะเหมาะสมมากผมเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้น่ะน่าจะพอ รู้อยู่แล้วแหละนะครับว่า การทำโฟกัสแค่เพียงหนึ่งสิ่งในช่วงช่วงช่วงเนี้ยช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะ มันมันเขาเรียกว่ามันไม่พอฮะมันไม่พอ เพราะอะไรฮะเวลาเราโฟกัสอ่ะอุตส่าห์จะไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้ายามยามที่เศรษฐกิจมันดีอ่ะนะฮะ มันไปเรื่อยๆก็บวกไปเรื่อยๆไงไปข้างหน้าก็บวกไปข้างไปเรื่อยๆก็บวกบวกบวกใช่ไหมฮะแต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีมันไม่ใช่อย่างนี้สินะฮะมันไม่ดียังไงก็คืออุตส่าห์ไปข้างหน้านะครับจะให้มันบวก กลับกลายกลายเป็นว่าขยายขยายเช่นถ้าเกิดพูดง่ายๆเหมือนแบบเออถ้า ทำเอ่อทำร้านค้านะฮะออฟไลน์หรือว่าทำร้านค้าเล็กๆเออขยายสาขาเล็กๆอ่ะขยายรถเข็นก๋วยเตี๋ยวนะเออซื้อแฟรนไชส์มาก็ได้รถเข็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ แบรนด์อะไรก็แล้วแต่ หนึ่งสาขาเออฉันทำได้แค่นี้ไปอีกสาขาหนึ่งทำทำได้เท่าไหร่เท่าไหร่กลายเป็นว่ายิ่งขยายสาขายิ่งติดลบไง คือคนมันเขาเรียกว่าคนซื้อน้อยลงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น คุณควรหารายได้หลายทาง นะครับ หารายได้หลายทางเนี่ยมันจะบวกอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันไม่บวกใหญ่นะไม่บวกเยอะหรอก นะครับแต่จะทำให้คุณมีเงินพอจำนวนเงินที่คุณตั้งเป้าไว้นั่นเอง ทีนี้เนี่ย แล้วจะทำอะไรล่ะ นะฮะแล้วจะทำอะไร อันนี้ ฟันธงไม่ได้นะผมฟันธงให้ไม่ได้เพราะว่าแต่ละคน จะถนัดไม่เหมือนกัน นะครับแต่สิ่งที่จะต้องเขาเรียกว่าจะต้องติดติดที่แบบว่าเขาเรียกว่า ต้องทำอ่ะนะสิ่งที่ต้องทำก็คือมันจะต้องมีออนไลน์แน่นอนนะครับคุณจะต้องทำออนไลน์แน่ ออนไลน์เนี่ยต้องทำแน่นอน ทำแบบแบบไม่ต้องลงทุนนะ แบบไม่ต้องลงทุนมันทำได้ตั้งหลายอย่างออนไลน์แบบไม่ต้องลงทุนนะครับซึ่ง มันออนไลน์เนี่ยมันบูมเริ่มบูมตั้งแต่ช่วงโควิดก็อาจจะพอรู้กันเยอะแล้วแหละว่าทำอะไรบ้างนะถ้าผมบอกเบื้องต้นก็คือ คุณอาจจะไปทำคลิป YouTube อย่างนี้ก็ได้นะครับทำคลิป YouTube อย่างนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันมันได้ไม่เยอะเท่าเดิมนะเพราะว่า มันแพลตฟอร์มมันเพิ่มขึ้นเช่นเช่น TikTok เนี่ย TikTok มาแรงคนก็ เสียเวลาไปกับ TikTok มากขึ้นก็ดู YouTube น้อยลงนะครับแต่ถามว่าคนดูอยู่ไหมก็ดูอยู่นะครับก็จะมีบางคนที่ไม่ชอบคลิปสั้นชอบคลิปยาวๆก็ยังดูอยู่นะครับรวมทั้งคนสูงอายุก็ยังดูดูอยู่นะคนสูงอายุส่วนใหญ่ยังบอกว่าคลิปสั้นมันอาจจะไร้สาระไปนิดนึงอะไรเงี้ยอยากดูอะไรยาวๆอย่างเงี้ยดูข่าวดูอะไรเงี้ยนะฮะก็ทำได้อยู่ นะฮะทำไปก็ทำถามว่าลงทุนอะไรก็ไม่ต้องลงทุนอะไรอย่างเหมือนตอนนี้นะครับผมใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะ มือถือแค่เครื่องเดียวอ่ะโอเคผมมีไฟนิดนึงนะครับมีไฟสองอันสองอันตรงนี้นะครับก็ เอ่ออันละสองร้อยกว่าบาทนะสองข้างก็ห้าหกร้อยนะครับแค่นั้นเพื่ออะไร ไม่งั้นหน้ามืดฮะถ้าปิดแล้วหน้าหน้ามันมืดไปเลยนะครับแล้วก็จะไม่เห็นบอร์ดด้วยแค่นั้นเองละแต่ถ้าเกิดคุณไปถ่ายข้างนอกนะถ่ายข้างนอกตอนกลางวันนี่ไม่ต้องใช้ไฟอะไรสักอย่างมือถือเครื่องเดียวใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ รับรองว่า ใช้ได้แน่นอนนะไม่ต้องไปคิดว่าต้องโอ้โหสตูดิโอมีนั่นมีนี่หลายอย่างไม่ต้องฮะมือถือที่ใช้อยู่นั่นแหละนะครับนี่ใช้ได้บางทีทำ TikTok ก็ได้เห็นไหมทำ TikTok ปักตะกร้าอะไรพวกเนี้ยนะครับมีคนสอนปักตะกร้าเต็มไปหมดนะครับรวมถึงถ้าคุณอยากดังเนี่ยเห็นไหมอยากดังทำ TikTok หรือว่าทำที่ YouTube เนี่ยอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ได้นะเหมือนที่ผมพูดนะครับขายของออนไลน์ก็เหมือนที่บอกนั่นแหละหนังสือผมมีคุณค่ามากนะคุณต้องอ่านดูแล้วคุณจะรู้ว่าผมเขียน แบบเนื้อหาแน่นนะครับและเขียนอ่านเข้าใจง่ายไม่น่าเบื่อนะครับอ้าวโอเคคุณไปเลือกว่าคุณจะทำอะไรแต่ พยายามไม่ต้องลงทุนหรือว่าลงทุนน้อยที่สุดนั่นเองนะครับออนไลน์เนี่ยต้องติดทุกคนคนที่ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนก็จำเป็นต้องเริ่มแล้วนะปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ยถามว่าทันไหมมันยังไงก็ทันฮะ ยังไงมันก็ทันมันก็มีช่องว่างอยู่แต่ว่าจะถามว่าทำแล้วรวยไหมก็ได้กันไปคนละนิดคนละหน่อยบอกงี้ดีกว่านะดีกว่าไม่ได้นะไม่ต้องไปคิดมากนะครับสองก็คืออะไรฮะมีออนไลน์ก็มีออฟไลน์ไงถ้าคุณสามารถทำออฟไลน์ได้ด้วย ก็ดีคุณจะทำอะไรแน่นอนครับทำออฟไลน์คุณอาจจะถ้าคุณเห็นโอกาสด้วยตัวคุณเอง นะครับบางคนอยู่ในพื้นที่ ที่มันมีอะไรขาด นะครับเอ่อเหมือน เอ่อมีคนรู้จักของผมนะครับเขาก็ทำ car care อย่างเงี้ย นะเขาทำ car care นะฮะถามว่า car care เนี่ย ที่ล้างรถดูแลบำรุงรักษารถเนี่ยเยอะไหมก็เยอะนะแต่ ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยแล้วอยู่ชานเมืองนิดนึงรอบนอกนิดนึงมันก็น้อยนะเขาก็ยังเปิดได้แต่ก็ต้องลงทุนนิดนึงนะครับต้องลงทุนนิดนึงเพราะฉะนั้นก็คือออฟไลน์มันก็ทำได้อยู่แต่คุณต้องเลือกธุรกิจในบริเวณที่มีความต้องการเช่นเอ้ยรถแถวนี้เยอะแต่ไม่มีร้านล้างรถไม่มี car care หรือเอ้ยคนแถวนี้เยอะแต่ร้านอาหารมีน้อย อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคุณต้องดูเองเนี่ยผมไม่รู้นะว่าจะต้องทำอะไรนะครับคุณจะรู้เองแต่ผมแนะนำว่าออฟไลน์เนี่ย นะครับถ้าจะทำ ก็ ถ้าไม่มั่นใจนะครับก็อย่าลงทุนเยอะก็อาจจะเริ่มเล็กๆบางคนบอกว่าขายลูกชิ้นอย่างเงี้ยก็ยังได้นะรับลูกชิ้นมาแล้วก็ทอดขายในบางจุดนะครับบางทีถามว่า พวกเกี่ยวกับอาหารดีที่สุดไหม ก็ดีฮะแต่อาหารมันกำไรน้อยหน่อยไงนะขายอาหารมันจะกำไรน้อยหน่อย นะครับแต่ว่ามันก็จะขายได้เรื่อยๆนะแต่ว่าก็ต้องดูที่ด้วยก็แล้วกันนะครับหรือว่าบางคนเลือกที่บอกว่าทำอาหารเปิดหน้าร้านเล็กๆด้วยแล้วก็ ขายขายให้กับเอ่อ Grab Food อย่างเงี้ย Food Panda หรืออะไรเงี้ยที่เป็นแอปพวก Delivery นะครับแต่ว่า กำไรก็จะน้อยหน่อยเพราะว่าเขาหักค่า จี พี เนี่ยเยอะนะเฉลี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าโอเคสรุปตอนเนี้ยนะครับปีหกเจ็ดเนี่ยเป็นปีที่แบบว่าที่จริงจะสรุปนะการเรียนรู้สำคัญที่สุดเลย นะครับคุณจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่เสมอนะเพราะอะไรเพราะเมื่อคุณเรียนรู้แล้วคุณจึงจะไปทำรายได้หลายๆทางได้ไง เมื่อก่อนคุณอาจจะรู้แค่ทางเดียวอ่ะโอ้ทางนี้ฉันชอบและฉันก็ทำตอนนี้คุณอาจจะจำเป็นต้องทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบด้วย นะครับคุณจึงจะอยู่รอดทำเถอะครับเชื่อผมนะฮะถ้าคุณยังแบบว่ายังไม่ไม่มีปัญหาเรื่องรายได้นะผมเตือนไว้ก่อนว่าระวังด้วยผมว่าปีหน้าน่าจะกระทบกันทุกคนนะครับคนไหนไม่กระทบก็น่าจะโดนแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันผ่านผ่านหลังจาก เปิดประเทศเรื่องโควิดมาเท่าไหร่ปีกว่าใช่ไหมอ่าประมาณปีกว่าถึงปีหน้าก็สองปีสองปีกว่าแล้วนะครับกระทบแน่นอนนะครับอ่าโอเคก็กระทบยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับอยู่กัน แบบว่าอย่าเครียดก็แล้วกันนะครับเครียดไปก็ไม่ดีนะฮะก็ค่อยๆทำไปเรียนรู้ไปทำไปเหมือนที่ผมบอกกันและได้หลายทางดีที่สุดนะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า คุณมีไอเดียหรือว่าอะไรที่มันต่างจากผมคุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับโอเคนะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจเรื่องการหารายได้ในปี สองห้าหกเจ็ด ด้วยนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงที่นี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ